ทุนขยับเลยนะครับเข้าสักครึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับฝุ่นขึ้นเลยครับโอ้ดูครับนี่เยอะนะครับซิวล้วนๆโห เต็มเลยนะครับโอ้ที่ดักขยับเลยครับ โอ้ต้องรีบยกครับ โอ้โอ้ ดูครับนี่ โอ้โห ดูครับนี่ เข้าเยอะมากเข้าเยอะจริงๆนะครับโอ้ดูครับนี่ โหเข้าเยอะมากครับอันนี้เข้าเยอะมากครับ ยอดจริงๆครับ สองหลังนะครับดูครับโอ้โห เข้าเยอะมากครับ ผมอยากจะบอกว่าเหยื่อที่ผมใช้นะครับ ดูครับ นี่เหยื่อรอบที่สามนะครับหมดแล้วนะครับดู อ่า นี่ครับ หมดแล้วนะครับหมดเหยื่อแล้วนี่ถ้าไม่หมดเหยื่อน่าจะเข้าเยอะกว่านี้ครับเหยื่อที่ผมใช้นี่เป็นเหยื่อรอบที่สามแล้วนะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้หมดแล้วนะครับผมเลยมาลองดักไว้เล่นๆครับได้เยอะมากถ้าเอาไปขายก็ อ่าคุ้มครับคุ้มเกินคุ้มครับที่ดักครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดียามเย็นนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ผมมาดักปลาซิวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมดักทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งนะครับมาดูบรรยากาศยามเย็นกันนะครับ นะครับบรรยากาศสวยๆก็ออกกำลังกายกันนะครับผมลองดักไว้เล่นๆครับหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับช่วงนี้ดักปลาซิวนะครับดักกุ้งไม่ค่อยมีครับต้องรอให้น้ำหลากกว่านี้หน่อยเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับว่าเข้าเยอะแค่ไหนนะครับติดตามนะครับ อันแรกนะครับ โอ้ปลาซิววิ่งเต็มเลยครับ อ่าอยู่ข้างนอกนะครับแต่ว่า ข้างในไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้ ดูครับ ดูครับโอ้เข้าใช้ได้เลยนะครับ ปลากระดีด้วยนะครับ ผมขี่รถมาเที่ยวครับมาลองดักไว้เล่นๆดู ก็ได้อยู่นะครับอันแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้มีอันครึ่งกิโลบ้างไหมนะครับติดตามนะครับ อันนี้น่าจะเข้าเยอะนะครับ สักครึ่งกิโลนะครับ <laughs> ดูครับ ยุกยิกยุกโอ้ขยับครับ โอ้ เข้าเยอะแน่นอนครับขยับแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้ดูครับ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 โอ้โห ปลากระดีเต็มเลยครับ ดูครับ เยอะนะครับอันนี้ปลาซิวด้วยนะครับอันนี้เข้าเยอะนะครับ ปลาซิวด้วยแล้วก็ปลากระดีด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับผมว่าอันนี้น่าจะเข้าเยอะนะครับดูครับ ปลาซิวทุ่นขยับเลยนะครับเข้าสักครึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ขยับเลยนะครับดูครับ แต่ไม่แน่ใจว่าโอ้ โอ้ วิ่ง ฝุ่นขึ้นเลยครับโอ้ดูครับนี่ อ่า <laughs> เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง อ่าอันนี้ปลาซิวนะครับดูครับ ปลาซิวปลาซิววิ่งฝุ่นข้างล่างขึ้นเลยครับ <laughs> ดูครับนี่ เยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับอันนี้ปลาซิวนะครับ ซิวล้วนๆ ติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ที่ดักขยับอีกแล้วครับ ช่วงนี้ปลากระดี่เยอะครับ โอ้ดูครับโอ้โอ้โอ้ ปลากระดีครับ ปลากระดีเข้าเยอะมากดูครับ โห ช่วงนี้ปลากระดีเยอะมากนะครับดู โห เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับช่วงนี้ดักปลานะครับทำคลิปดักปลาครับผม กุ้งก็ดักเข้าดีนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ แต่ว่าช่วงนี้กุ้งไม่ค่อยมีครับช่วงนี้น้ำแห้งครับดู กุ้งไม่ค่อยมีครับ ดักปลาไปก่อนนะครับ <laughs> เข้าดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับอันนี้นิ่งมากนะครับ หรือว่าติดอยู่ครึ่งกิโลแล้วก็นอนอยู่ครับด้านล่าง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทางลงชันมากครับ โอ้ที่ดักขยับเลยครับ โอ้ต้องรีบยกครับ โอ้โอ้ ดูครับนี่ โอ้โห ดูครับนี่ เข้าเยอะมาก นี่ขนาดนิ่งนะครับ ดูครับ นี่แหละครับอันนี้แหละครับเป็นครึ่งกิโลอันนี้ที่ดักนิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวดูเข้าครับ <laughs> เข้าเยอะมากนะครับที่ดักนิ่งเลยแต่ว่าเข้าเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ เข้าเยอะจริงๆนะครับ เข้าแบบนี้ยิ้มเลยครับ ติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับเมื่อก่อนผมดักไว้ฝั่งนู้นนะครับแต่ตอนนี้ผมเลื่อนมาไว้ฝั่งนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับ โอ้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเข้าเยอะแค่ไหน โอ้ดูครับ ดูครับโอ้โห ดูครับ <laughs> เข้าเยอะมากนะครับ เห็นไหมครับ ขยับที่นิดเดียวนะครับดูครับ เข้าเต็มเลยครับ โหเข้าเยอะมากครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ วิวสวยๆนะครับ ดูทางลงครับ ชันมาก นี่ถ้าฝนตกตกนี้ ผมลื่นบ่อยนะครับแบบนี้ <laughs> น้ำแห้งครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ โอ้ปลาซิววิ่งออกเต็มนะครับ โอ้ดูครับนี่ โหเข้าเยอะมากครับอันนี้ หืมเป็นครึ่งกิโลครับ เข้าเยอะมากดูครับ จะเข้าเยอะอะไรขนาดนี้ โหเข้าเยอะจริงๆนะครับสุดยอดมากครับ ดูครับ นี่ครับ โอ้ย ครับดูครับ โอ้เข้าเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายกันนะครับ เข้าเยอะมากครับ ยอดจริงๆครับตรงนี้ไม่เคยดักนะครับมาทดลองดักไว้ดูเล่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับ เผื่อข้าวเยอะนะครับ หลังที่แล้วเห็นไหมครับครึ่งกิโลครับ น่าจะกว่าไหมครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โหปลาซิววิ่งเต็มเลยครับ ต้องรีบยกครับ โอ้ดูครับนี่ โอ้โหดูครับไม่เคยดักครับ <laughs> ดูครับ เข้าเต็มเลยนะครับปลาซิวนะครับอันนี้นะ ดูครับ โห เข้าเยอะเลยแหละครับดู ไม่เคยดักนะครับ เข้าเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันนะครับอ่ะติดตามครับผมบรรยากาศดีนะครับวันนี้ ฝนไม่ตกครับ <laughs> สองหลังนะครับดูครับโอ้โห เข้าเยอะมากครับ ผมอยากจะบอกว่าเหยื่อที่ผมใช้นะครับ ดูครับ นี่เหยื่อรอบที่สามนะครับหมดแล้วนะครับดู อ่า นี่ครับ หมดแล้วนะครับหมดเหยื่อแล้วนี่ถ้าไม่หมดเหยื่อน่าจะเข้าเยอะกว่านี้ครับ ดูครับนี่ไม่เล่นนะครับ สักสองกิโลน่าจะได้ครับ เข้าเยอะมากนะครับดู เยอะนะครับอันนี้เป็นรายได้เสริมนะครับอันนี้ถ้าเอาไปขายก็ได้ประมาณสักสามสี่ร้อยครับเดี๋ยวสองกิโลก็ประมาณสักสี่ร้อยครับ สามร้อยขึ้นอยู่แล้วครับอ่ะโอเคครับผมแล้วก็อันนี้เป็นที่ดักนะครับที่ผมบอกไว้ว่าที่ดักแต่งช่องทางเข้านะครับเห็นไหมครับนี่สวยไหมครับ ในแต่ละช่องแต่ละช่อง ผมบอกให้เลยว่าทางเข้าสวยมากเวลาปลาซิวกับกุ้งเข้าไปนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะออกกลับมามันจะน้อยและก็เข้าดีด้วยครับเพราะว่าเท่ากันทุกช่องและก็ตึงด้วยนะครับผมบอกให้เลยว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับพร้อมที่ดักกุ้งนะครับแต่งช่องทางเข้าสวยๆนะครับที่ไหนมีตัวได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมการันตีให้เลยจากผลงานที่ได้นะครับเห็นไหมครับนี่ ดักแค่ชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วก็มาดักเล่นๆนะครับเหยื่อที่ผมใช้นี่เป็นเหยื่อรอบที่สามแล้วนะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้หมดแล้วนะครับผมเลยมาลองดักไว้เล่นๆครับได้เยอะมากถ้าเอาไปขายก็ อ่าคุ้มครับคุ้มเกินคุ้มครับ ถ้าเป็นเหยื่อก็ห้าสิบบาทครับดักอยู่สามรอบแล้วครับ ได้ประมาณสักสามพันได้แล้วมั้งครับ <laughs> อ่ะโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะครับติดตามครับผม ที่ดักครับ เหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพครับ